บัวชัดนะครับหน้าชัดนะครับเสียนชัดนะครับแถม
อ่าไม่เอาเราขึ้นคอต่อใช่ไหม
ข้ามกูชัดนะครับ <laughs> ลองแห่ดูอีกรอบนะครับ นะครับเป็นพิมพ์สมาธิฐานบัวนะครับคมสวยนะครับสมบูรณ์นะครับ
อ่า
คือไม่มีอะไรที่เป็นแบบว่าไม่ชัดเลยนะครับติดทุกอย่างนะครับแล้วว่าท้ายตลาดเนี่ยแกะพิมพ์โดยช่างหลวงนะครับนี่ อะไรกันเนี่ยพวกคุณอะไรกันเนี่ย
อาจารย์จะเอ้ย
บิวไงบิวนะ <laughs> น่า
อ่า
นะครับตรงแขนนะครับก็จะมีเส้นนะครับเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนนะครับเวลาพี่ดูภาพผงเนี่ยเส้นเสี้ยนนะครับ เกิดจากการหดตัวนะท้ายตลาดเนี่ยเขาจะเป็นช่างหลวงนะครับ นี่ ช่อชัยพฤกษ์เนี่ยสวยนะครับ เผลอเป็นอาจารย์แกะแบบโอ้โหระดับแบบ เขาเรียกยังไงอาจารย์สถาปัตย์เนี่ยแบบไปเรียนมาจากฝรั่งเศสอะไรเงี้ยนะเพราะว่า บัวเนี่ยพี่จะเห็นว่าลายเนี่ยลายออกแนวฝรั่งเห็นไหมครับแล้วก็บัวก็แบบออกแนวฝรั่งนะครับ เป็นพระพิมพ์
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นพระพิมพ์ยุคแรกๆของประเทศไทยแล้วสร้างในสมัยรัชกาลที่2นะครับพระกุวัดท้ายตลาดหรือวัดโมลีโลกตยารามนะครับไม่รู้ชื่อวัดถูกหรอ
ฝากกดถูกใจและติดตามเพจรัตนะพระเครื่องไทยไว้เพื่อไม่ให้พลาดรับชมอัปเดตใหม่ๆจากเพจนะคะ ขอบพระคุณค่ะ